Hardpoint is secure.
UAV standing by.
วางเป้านุ่มๆ
That's the hardpoint.
อันนี้ smooth นี่ smooth
Standing by.
หลบ โอ้โหเขาอยู่ใน site ที่3-4ตัวเฮ้ยไอ้เหี้ยไม่ใช่3-4ตัวแล้วแม่งทั้งตีเลย <laughs> ตายไหมนะ เฮ้ย อุ้ยวิ่งชนกันเลย
Hostile counter UAV established above.
ว้าว
Hardpoint located.
มันปาเข้ากางเกงผมเหรอมันเป็น frag grenade มันปาโดนชนตัวผมใช่โอ้โหแล้วตีนกูเตะมาข้างหน้า <laughs> วันนี้ผมพาทุกคนไปลุยกับปืน AS val นะครับเป็นปืนที่อยู่ในหมวด AR นะภาคนี้ซึ่งปืนนี้เนี่ยกว่าจะปลดก็โหเวล50เลยนะครับเป็นปืน AR กระบอกสุดท้ายที่ปลดได้เลยนะแต่ว่ามันก็สมกับเป็นปืนเลเวล50ของ AR นะคือ TTK ของมันเนี่ยโคตรจะเร็วเร็วแบบเพื่อนๆตามไม่ทันนะครับแต่ว่าก็แลกมากับ fire rate ที่ลั่นเร็วกับกระสุนที่น้อยในตอนเริ่มต้นมากๆนะเริ่มต้นเนี่ย20นัดอันนี้ผมใส่เพิ่มเป็น30นะซึ่งตอนนี้มันใส่ได้40แต่ผมรู้สึกว่าถ้าใส่40แล้วเนี่ยมันจะช้าเกินไปนะครับมันจะเล่นใน multi ยากนะซึ่งของแต่งผมใช้เป็น8ช่องนะครับใครที่อยากแต่ง8ช่องนะไปใส่ wide guard เป็นตัว gunfighter ตัวนี้นะครับผมจะใส่อะไรบ้างผมใส่ทั้งกล้องนะครับ Merlin Mini แล้วก็ suppressor ตัวนี้เป็น long barrel นะครับเพราะว่าปืน AS val เนี่ยมันไม่มีตัว muzzle ไว้ใส่นะมันเปลี่ยนได้แค่บาเรลนะครับแล้วก็ under barrel เป็นคุมปืนแนวนอนนะครับ magazine 30 ส่วน rear grip นะครับผมจะใส่ตัว commando grip ตัวนี้นะครับผมตัวแรกเนี่ยมันจะเล็งเร็วกว่านะแต่ commando grip เนี่ยมันจะได้เรื่องเอาปืนลงมายิงเร็วนะครับเพราะว่าปืนยังอยู่ในหมวด AR อยู่นะทุกคนความคล่องมันจะไม่เท่า SMG แล้วก็ใส่ให้มันช่วยไปหน่อยนะครับสต็อกตัวนี้นะครับเป็นตัวเพิ่มความคล่องนะครับทำให้เรา strafe โยกซ้ายขวาได้เร็วขึ้นวิ่งเร็วขึ้นนะครับเวลาเล็งก็เดินเร็วขึ้นด้วยก็ดีมากๆทำให้ปืนเล่นง่ายนะครับเลเซอร์ผมใส่เป็นตัวนี้นะจริงๆเลเซอร์ผมก็ตอนแรกไม่รู้ว่าใส่อะไรดี <laughs> คือมันเหลือช่องหนึ่งแต่ว่าเลเซอร์ตัวนี้มันบอกว่า hip fire to ADS accuracy นะครับคือเมื่อเราถือปืนที่ไฟอยู่เวลาเราเล็งเนี่ยเป้ามันจะตรงกับที่เราวางเป้าไว้มากขึ้นนะครับแล้วก็ตัว fire mod นะครับ recoil spring นะตัวนี้เนี่ยมันเพิ่ม bullet velocity ซึ่ง multi mag มันเล็กครับไม่ต้องใส่หรอกใส่คุมปืนดีกว่านะครับผมเท่านี้เลย AS val ของผมนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่า AS val ที่ผมโม้ไว้ว่า AR End Game เนี่ยความเร็วมันจะขนาดไหนนะครับผมหากคุณกำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกมาที่ Termcodgame Termcodgame รับเติม CP Call of Duty ในราคาที่ถูกกว่าเติมเองนะครับตอนนี้ทางร้านจัดโปรรับภาคใหม่เติม CP ครั้งแรกลดสูงสุดถึง 40% เติมได้ทั้ง PC Mobile PlayStation และ Steam นะครับส่วนของ Mobile เติมกับทางร้าน CP เข้า Mobile โดยตรงสะดวกสุดๆ
Skin set Monster Energy Bundle ของ Call of Duty Black Ops 6 ก็มีมาขายแล้วเหมือนกันนะครับ
แล้วก็อย่าลืมตอนใช้บริการใส่โค้ด TGHAWKEZ ด้วยนะครับได้ส่วนลดพิเศษด้วยนะใครสนใจติดต่อได้ที่ Termcodgame เติมประหยัดเติมถูกเติมเร็วนึกถึง Termcodgame ครับผม Here we go วันนี้แบบลูกเท้าเข้าพอดีเลยทุกคนแล้วผมพา AS val ไปซิ่ง
Hardpoint.
ปุ๊บอุ้ยหมดตึงด้วยครับพอย
Capture the objective.
เปิดฝาก่อนเลย
Hostiles have the hardpoint.
ฮีโร่ โหยิงไปตัวเดียวเหลือ9นัดแล้ว ว้าวว้าวว้าว เฮ้ยเดี๋ยวรอดู โอ้โห ตาย เข็มก็ไม่รอดครับ
Hostiles have captured the hard point.
มีคนอยู่เมื่อกี้
Hard point located. Hard point locked down.
อ้าวโนตายตึงกันจริง SMG เฮ้ย SMG ทะลุบ้านเหรอ What มันยิงตัวแรกอยู่ แล้วบอลไม่ได้เห็นผมเลย hit mark มันขึ้น นี่อย่างวะ ผมเล่นเกมอะไรอยู่นะ จริงๆผมว่าเกมนี้ยิงทะลุไม่น่ามี hit mark เลยนะสุ่มง่ายเกินนะ <laughs> เหมือนที่ผมยิงตัวตอนแรกที่อยู่หลังไอเนี่ยแผงไม้อะ แค่แบบเอ้ยตรงนั้นมันมีจุดที่ยืนได้แล้วยิงเช็คไปอ่ะแล้วก็รู้แล้วมีคนยืน
Hardpoint identified.
ปึ๊บ โอ้ยนุ่มเป้านี้นุ่ม นี่เราง้างระเบิด เกิดใหม่ไหม
Hardpoint active. Hostiles have the hard.
เกือบได้ตัวสอง มือตื้อๆเลยบ้าน มุมนี้ อุ้ย คอมโบ ทำไมเมื่อกี้ปืนผมตบอ่ะอ๋อไปโดนตัววี ผมว่าผมเอาวีออกอยู่
Hardpoint is secure.
เนียน มุมนี้มุมนี้
Hardpoint identified.
มุมนี้มุมฟรีครับ ฟรีหนึ่งเอาเกิดหลังอีก เพื่อนเราวิ่งลึกไปหน่อย
Hardpoint active.
เอาลองดูด้วยก่อน <laughs> 30โอ้โหไม่พอได้อันนี้ไม่พอจริงว่ะขนาด30ก็ไม่พอ เราลองเล่นแบบวางเป้าบ้างนะ เพราะว่าเรา
Hostile scout pulse in your AO. Hardpoint identified.
เฮ้ยโอ้โห ไม่ตาย เพราะว่าปืนเราช้าแล้วทุกคนโอ้โหยีโหลด <laughs> นี่ครับเป็นวางเป้า
Hardpoint active.
ผมรอดแน่นอน
Hardpoint is active. Hardpoint is secure.
อู้ เป45อย่างเงี้ยได้ยิงแบบนี้ <laughs> ยิงอะไรวะ ตายไหมน่ะ เฮ้ย อุ้ยวิ่งชนกันเลย Reloading ดูก่อนโอ้โห เราเล่นแบบ AR ของแท้บ้าง
Hardpoint is secure.
เราห้ามไปมองว่าปืนมันซิ่งขนาดนั้น เพราะว่าจุดเด่นของมันคือ ระยะไม่เห็นอย่างเงี้ยล่ะ นี่ครับเราตัด ผมเลยว่าวิ่งออกเจอผม เจอเพื่อนผมก่อน โอ้โหมันโผล่มาเว็บเดียวอ่ะผมแบบผมรู้ว่ามันจะออกมาสวนอ่ะ คมจี ผมกว่า
Hardpoint located.
เราเปลี่ยน point ก่อนเก็บ trophy ก่อนนะ
Hardpoint is active.
ยัง กูโดน ใส่นี้
Hostiles have the hardpoint.
เข้าไปก่อน เราต้องลื้อครับ
Hardpoint locked down.
เข้าไปก่อนเราก็ต้องลื้อครับ เราก็ต้องลื้อครับ หมดละ เรา trophy ครับ เอ้า โดนไปตัวเองโอเค
Hold the line, Crimson.
อันแรกผมไป ปรับเป็นปุ่มข้างเมาส์แล้ว
This is ours to lose.
เพราะว่าตัว X อะผมลั่นบ่อยมาก เมมตึง อุ๊ยระเบิด ผ่านเว้ย
Hardpoint identified.
อุ้ยผมเกือบได้ตัว3มันโดนอะไรระเบิดวะนะ อู้นายซื้อได้
All threats neutralized.
8,000 เลยเหรอผมนึกว่าผมตายเยอะมากนะโอ้ยแบบนี้ hardpoint มาแน่นอนครับ ปึ๊บ อู้ first blood หัวคมคม
Hardpoint locked down. Hostiles have captured the hardpoint.
โอ้โว้โว้ สวยเพื่อน มันต้องเคลียร์ point ว่ะ
You've fallen behind.
อ้า ระเบิด โอ้โหแล้วมันคุกมาอย่างนาน
Hardpoint is secure.
เอ้ยสวยเพื่อนสวยเพื่อน โอ้โหช่วยไม่ทันเอาหลุดโทษที
Took out their long gun.
ว้าวไม่มีไอ้นี่ EOD ลงล่างโดนบน ขึ้นบนลงล่าง
Hardpoint is active. Hostiles have captured the hardpoint.
Add to yourself, friend.
เฮ้ย ไอตัวนี้มัน เข้าหลังผม
Shot was good.
เฮ้ยโอ้โห มีดไม่ดูดเริ่ม hardpoint มักจะเป็นงี้นะทุกคน
Established above.
ฝั่งนู้นมักจะได้ เริ่มต้นก่อนเพราะว่า point 2 มันจะอยู่บ้านเขา
What the fuck is wrong with you? I'm a friendly. Took out their long gun. Push up.
วิ่งออกมา trade แน่นอน ไม่ออก
Hardpoint located.
Hostile trophy destroyed. Flash out. Eyes on enemy.
โอ้โห
Enemy UAV inbound.
เลยหัวไปนิดนึงอะผมกะแบบสวนหัวล้วนอะถึงจะชนะ <laughs> recoil ปืนมันเด้งขึ้นหัว
Hardpoint active.
เลยเถิดไปนิดนึงนี่
Hardpoint is secure.
Neutralized.
ปืนผมแรงกว่าใช่ trophy ผมมาแล้วแต่ผมยืนไม่ได้ครับมันเป็น
Enemy CUAV inbound.
จุดเช็ค trophy ก่อน เฮ้ยเพื่อนเรามาช่วยแล้วเอาหน่อย เฮ้ยโดนพีไฟทะลุเอาเลิกหน่อยเราเลิกหน่อย เร็วเยอะ MG
Sharpshooter eliminated.
ถึงเป้าจะไม่ smooth แต่ก็ได้3 kill อันนี้ smooth นี่ smooth
Bye bye.
หลบ โอ้โห
Enemy UAV inbound.
I never forget a face.
ยืนไป เงียบไปพี่ชาย
Trophy
ของขึงก็มียิง รัวเลย มันอยู่บนหัวนะครับเราวิ่งอ่ะ
Enemy on foot. Marksman threat removed.
ว้าว มันปาเข้ากางเกงผมเหรอมันเป็น frag grenade ฮะ มันปาโดนชนตัวผมใช่โอ้โหแล้วตีนกูเตะมาข้างหน้า
Hostile UAV established overhead.
นึกว่าแบบเหี้ยปลาเข้ากระเป๋ากางเกงแล้ววิ่งหนีไม่ตาม ตัวหนึ่งโอ้โหแม่งโคตรขยันทำ โคตรขยันหาทำ
Hostile trophy destroyed.
เฮ้ย
UAV inbound. Hardpoint locked down. Requesting recon above.
Sharpshooter eliminated.
Reloading. ออก
The authorizing UAV.
นานกว่าที่ผมตายแล้ว
UAV above.
ต้องออกมา reload AR ปึ๊บเสร็จแล้วแล้วก็ ขึ้นไปเคลียร์ข้างบนเพื่อนหน่อย ส่วนเพื่อนเรา
Target in the open.
ทำอะไรอยู่
Hostiles have the hard
มาดูกัน
Hardpoint identified. Hardpoint is active.
ไม่รอด
Hostiles have captured the hardpoint. Enemy UAV inbound. Hostile counter UAV established above. Hostile UAV established overhead. Hardpoint is secure.
วางเป้านุ่มๆ
Five enemies.
ไปกันต่อ
Hostiles have the hardpoint.
โอ้ยวิ่งหนักมาก คือแค่ถือปืนก็วิ่งหนักเฮ้ยใครอยู่ไงเปิดประตูให้หน่อย
Got me eyes in the sky.
มงคล มงคลปิดตูเราอ้อมมา ส่งพี่ไป เรื่องมั่วผมชอบหลังเข้าตัวหลังเข้าตัว ติดหัวข้างหน้ามา ตันอยู่ เราหมุนมั้งหลังเราหมุนมั้งหลัง เราทำไง จังหวะนี้ เราหมุนออกมา โอ้โห หัวล้วนนะผม โอ้ ไม่ทันวะ
Authorizing CUAV SCM mission.
แง้มๆก่อนครับแง้มๆก่อนอย่าเพิ่งวิ่ง เป้าดูด ทำไมมันแรงขนาดนั้น โดดไปวืดเลยอะ
Hardpoint is active. Hostiles have captured the hardpoint.
โทฟี่ลงละ
Destination marked.
ยากเลย
Get a UAV on grid. TACOM, deploy counter UAV.
Trophy system neutralized.
Hostile UAV established overhead. Archangel going in. Hardpoint is secure.
ไอ้เหี้ยแบบเหมือนเราแงะซ้ายอยู่คนเดียวอะ
Hostiles have the hardpoint. Hostile counter UAV established above.
บุ๋ม
Backup's not coming.
แบบเพื่อนเราแบบยอมแพ้เลย
You want to get out of this alive?
ไซไหนอยู่บ้านเขาคือปล่อยซึม
Better step up. Hardpoint located. Hardpoint active. Hardpoint locked down.
มีตัวไหม
Enemy UAV inbound.
เขาอยู่ในไซส์ที่3-4ตัวเฮ้ยไอ้เหี้ยไม่ใช่3-4ตัวแล้วแม่งทั้งตีเลย <laughs> ผมยิงไป3อยู่อีก2อ่ะ
Enemy CUAV inbound.
ไอ้ยาเลยอะไอ้เหี้ย
Hostiles have captured the hardpoint.
ฟันหลังแม่ง
Hostile counter UAV established above.
Indicating strategic bomber path.
โดนแน่ เฮ้ยหลังเข้า
Target is dust.
อ้าวกูลงถูกฝั่งปะเนี่ย ลงที่ฝั่งหนึ่งดีกว่า
Hardpoint is secure. Hostile UAV established overhead. Hardpoint identified.
ขอโทษทุกคนด้วยครับที่ต้องมาเห็นอะไรแบบนี้ <laughs> การแบบผมลงเปิดไซส์เข้าไปซิ่งเลยไอ้เหี้ยจบเลย ถือว่าเรา
Requesting Watchdog Helo on my grid.
ได้ลอง
Hardpoint locked down. TACOM, I need eyes overhead.
กันขวาด้วยกันขวาด้วยไม่ต้องปิดก็ได้ ผมล็อกให้มุมนี้
Push up.
ลงไปล้วงทีนึง
Throwing flashbang.
จะล้วงนะเนี่ยนี่แค่จะล้วงนะเนี่ย ยังไม่ทำอะไรนะนี่แค่จะล้วง ดูจัด มาเพื่อน เฮ้ยยิงกันเองแล้ว มีอะไร
Authorizing UAV mission.
ล็อกไว้มุมนั้น2ตัวล็อกไว้เต็มเทค
Hard point located.
ต้องเรียกว่าเข้าไม่ได้ เอสวาล็อกอยู่
We've taken control.
เอสวาล็อกอยู่
Hard point active.
ล็อกแข็ง จ้านะผม
Hostiles have captured the hard point.
reload ก่อน
Requesting recon above. Get a counter UAV in the air.
ตรงเนี้ย อันนี้ก็ยากเหมือนกัน แต่ว่าเราก็ต้อง ลองดู ค่อยๆแงะ ค่อยๆแงะเฮ้ยเพื่อน
Hostile trophy destroyed.
เฮ้ยไปด้วย reload อยู่ เพื่อนกู
Marksman threat removed.
Hostiles have the hard point.
เฮ้ย ไอ้ผมฟังว่าตัวหน้าผมอะ
Threat removed.
สวย3แต้มอย่าให้มัน
Hard point locked down.
โอ้แมปศพมันเยอะเกินแล้วมันเอาศพ ไม่เหลืองอยู่ยิงมันดิ ผมไปไซหน้าผมต้องไปไซหน้าเอ้ยหาย
Hard point is secure. Archangel prepping fire.
มันรอไซหน้ามันรอไซหน้าเราต้องรีบลื้อ
TACOM, I need eyes overhead. Hard point is active.
ต้องรีบลื้อ ต้องรีบลื้อ
Hard point locked down.
เฮ้ยเพื่อนเข้าไป เพื่อน
Requesting UAV above.
หนึ่งแต้มเฮ้ยเพื่อนเข้าไปหมด
Hostiles have the hard point.
Back down. Deploy strategic bomber.
Hard point is secure.
Migrate.
no
All operators to your nearest CCP. We just got our
ถือว่า
They outsmarted us.
asses handed to us.
Let's get the hell out of here.
ได้มัน <laughs> แบบแยกฟอนต์ญี่ปุ่นก่อนฟอนต์จีนยากอ๋อน่าจะญี่ปุ่น ญี่ปุ่น
Took out their long gun. Push up.
โอ้ญี่ปุ่นนี่จอยล้วนเลย pro player ชาวญี่ปุ่น นี่ใช้จอยหมดแล้ว
Tossing concussion.
โคตรตรึงโคตรมันหูตานี้มันยังวะจะแต้มมันสูสีจัด